หนึ่งสอง
ได้ไหม
สถานภาพต่างกันขึ้นอยู่ที่ว่าสถาน
อ๋อเราสามครั้งค่ะแม่ ช้าจังแสดงว่าต้องโทรก่อนนะ
เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวลิตทองบ้านรับบทเป็นยูโกครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายสุรวัฒน์พิราคุณชื่อเล่นชื่อปาล์มรับบทเป็นคิวครับ
สวัสดีครับ ผมชนะพลคิดมาก รับบทเป็นกายครับ
สวัสดีครับ ชื่อศิรวัฒน์ทองแลนครับ แสดงเป็นพีช
ความรู้สึกที่ได้เป็นตัวละครนี้เป็นยังไงครับ
ดีมากๆครับ
ขอสามคำกับหนังเรื่องนี้ครับ
นานจริง
แสดงหนังเรื่องนี้เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
สวัสดีค่ะ ชื่อครูอามนะคะอมราบรรณเสถียรค่ะ รับบทเป็นครูอามครูครูสาวที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงนิดนึงค่ะ ความรู้สึกเหรอคะ รู้สึกว่าตัวเองเร็วมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นักเรียนที่โรงเรียนมองภาพลักษณ์ไม่ดีหมดแล้วนะคะ สองเรื่องก็เป็นตัวร้ายทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
ปล่อยคุณไป